สวัสดีครับ วันนี้เราเดินป่ากันนะครับ ตอนนี้เรามาเจอกับขอนไม้ที่ขวางทาง แต่จะมีเห็ด เห็ดอะไรไม่รู้นะครับ เยอะมากนะครับ ดูสวยดีนะครับ ให้ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ โอ้เยอะมาก นี่เป็นเห็ดที่อยู่ขึ้นตามขอนไม้นะครับ ไม่รู้เห็ดอะไรนะครับ ดูแบบสวยสวยมากนะครับ สวยดีนะครับ ในไทยมาดูเล่นๆนะครับ แต่ก็แปลกดีนะครับ จะขึ้นขอนขอนไม้นี้จะเอ่อล้มขวางทางไอ้แม่น้ำนะครับ ตรงนี้เป็นแม่น้ำนะครับ ที่จริงไม่ใช่ทางเดินนะครับ แต่เห็ดเนี่ย
วันนี้
สวยสวยมากนะครับ
มาเลี้ยงหมูนะครับ